คุณรู้ไหมว่ามันมันเป็นสิ่งวิเศษแค่ไหนที่ชีวิตหนึ่งอ่ะเราจะได้เจอคนที่รักในสิ่งที่เราเป็นพยายามเปลี่ยนแปลงให้คุ้มค่ากับความรักนั้น ลิงตัวนั้นก็นั่นแหละเป็นตัวแทนของ Game Science นะครับ พวกเราแฟนๆเนี่ยก็พูดไงบอกว่ามันผ่านมาหลายปีแล้วนะ คุณไม่ต้องเปลี่ยนอะไรต่อไปแล้ว พอแล้วกลับบ้านกันเถอะ Chinese New Year Short Film ของ Game Science จดหมายบอกรักจากค่ายเกมที่รักเรา สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง TALK CONTROL อีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาพูดแล้วก็เล่าให้ฟังถึงภาพยนตร์สั้นตัวหนึ่งเว้ย ซึ่งภาพยนตร์สั้นอันเนี้ยมันเป็นเนื้อหาที่ถูกส่งมาจากผู้พัฒนา Black Myth Wukong หรือว่าค่ายเกม Game Science นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณน้องที่มาคอมเมนต์นะในช่องคอมเมนต์ของคลิปวิดีโอล่าสุดนะครับ ซึ่งแนะนำให้ผมมาดูแนะนำให้ผมมาดูหนังสั้นเรื่องนี้เว้ย ซึ่งจริงๆสารภาพเลยว่าผมเคยเห็นผ่านๆแล้วก็เห็นแล้วล่ะว่ามันเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับตัวเกม Black Myth Wukong จากค่าย Game Science นี่แหละ แล้วก็ตั้งใจว่าจะเออเดี๋ยวว่างๆจะมาดู เพราะว่าพอมันเป็นภาพยนตร์สั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่teaser เกมอะไรพวกเนี้ย ผมอยากมีสมาธิดูนึกออกไหมแล้วก็มันความยาวมัน สิบสาม นาที ยี่สิบแปด วินาทีเว้ย แล้วผมเชื่อว่ามันน่าจะมีmessage อะไรดีๆ ที่ทาง Game Science เนี่ยพยายามจะออกมาส่งให้กับแฟนๆ ของเขานะ ซึ่งมันเป็นคลิปวิดีโอที่ถูกปล่อยออกมาเนี่ยประมาณ หก เดือนที่แล้วนะครับ หก เดือนที่แล้วก็คือช่วงที่เขาโปรโมทเกมนะ เออแน่นอนเนื้อหามันก็ต้องเกี่ยวกับอะไรที่จะเกิดขึ้นใน หก เดือนต่อไป ซึ่งคือปัจจุบันนี้เพื่อนๆ ทีนี้เนี่ยพอวันนี้ได้สบโอกาสพอดีก็เลยผมก็เลยมานั่งดูเว้ยแล้วก็ได้พบความประทับใจแล้วก็message หลาย ๆ อย่างที่ทาง Game Science บอกให้กับแฟน ๆ นะ ผมบอกเลยว่าไอ้วิดีโออันเนี้ยมันไม่ใช่แค่เป็นหนังสั้นทั่วไปนะ มันคือจดหมายรักเว้ยเพื่อนๆ เอาผมพูดงี้แล้วกัน มันคือจดหมายรักรูปแบบหนึ่งที่เขาจะสื่อถึงแฟนๆ และผู้ติดตามที่สนใจในเกมของเขาเว้ย แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังในแต่ละฉากละฉากว่ามันคืออะไร แล้วก็ความหมายที่แท้จริงของวิดีโอสั้นเนี่ยมันเป็นยังไงนะ โอเคไหม เพราะว่าทั้งหมดของวิดีโอมันเป็นภาษาจีนหมดเลยภาษาที่เขาใช้เป็นภาษาจีนเลยนะครับ แล้วก็ผมก็ต้องใช้ translate นั่นแหละในการดูทั้งเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษภาษาไทย เพราะว่ามันจะภาษาจีนเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แปลแล้วไม่ได้มันจะไม่เหมือนอังกฤษแปลเป็นไทยไทยแปลเป็นอังกฤษนะมันจะเข้ามันจะไม่ค่อยเหลื่อมมากพอมันเป็นจีนเนี่ยหรือญี่ปุ่นหรือภาษาอะไรที่มันมีการวางอักขระตัวอักษรที่ไม่ไม่ได้ตรงแบบเป็น pattern ง่ายๆเนี่ย มันก็จะมีคำสลับบ้างอารมณ์ภาษาโยดานึกออกไหมหน้าหลังสลับกันก็ผมใช้เวลาแกะอยู่พักนึงเหมือนกันนะถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับผมคลิปวิดีโอหนังสั้นอันนี้มีชื่อว่า What do you see in him หรือว่าคุณเห็นอะไรในตัวเขานะครับเป็น Chinese New Year Short Film by Game Science ซึ่งก็อ่ามันก็จะเป็นช่วงเดือนกุมภาถูกปะเพราะว่ามันเป็นปีใหม่จีนนะครับเนื้อหาเนี่ยเริ่มต้นมาจะเป็นฉากที่มีเด็กหญิงสาวคนหนึ่งแล้วกันกำลังนั่งเรือไปที่บางสิ่งบางอย่างที่เป็นเหมือนแหล่งธรรมชาติมันจะเป็นอารมณ์แบบภูเขาภูเขาหน่อยผมคิดว่าน่าจะเป็นแหล่งธรรมชาติสักที่หนึ่งนะแล้วก็นั่งเรือไปเราก็จะเห็นม่านหมอกอะไรเต็มไปหมดนะหลังจากนั้นฉากก็ตัดกลับมาเป็นบ้านของหญิงแก่และชายแก่คู่หนึ่งซึ่งก็เหมือนอารมณ์เหมือนเป็นสามีภรรยากันนะครับกำลังเตรียมอาหารอยู่ก็เดาได้ง่ายๆว่ากำลังเหมือนจัดเตรียมงานปีใหม่นั่นแหละเออเดี๋ยวอาจจะมีหลานๆลูกๆมาเยี่ยมกันในช่วงปีใหม่จีนถูกไหมมันปีใหม่ก็เหมือนบ้านเราอะสงกรานต์ก็ปีใหม่ไทยใช่ไหมธรรมเนียมง่ายๆก็เราก็จะกลับบ้านไปหาคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายถูกปะเพื่อจะไปแบบรียูเนียนการเลี้ยงฉลองกันสักพักนึงก็มีเสียงกระดิ่งดังกิ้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 งขึ้นมาอ่าทั้งสองคนก็หันมองหน้ากันเอ้าเขามาแล้วใช่ไหมอะไรแบบนี้คุณแม่เนี่ยผมเรียกคุณแม่แล้วกันคุณแม่เนี่ยก็เดินไปเปิดประตูนะปรากฏว่าอ้าก็เป็นลูกชายอ่าเป็นลูกชายพาแฟนมาหรือว่าที่ลูกสะใภ้นั่นเองว่าที่ลูกสะใภ้เนี่ยก็คือผู้หญิงคนเดียวกับที่นั่งเรือที่ผมบอกเมื่อกี้จำได้ไหมที่กำลังนั่งเรือไปที่ภูเขาอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะทั้งสองคนก็เข้ามาแล้วก็พูดคุยกันในหนังสั้นเนี่ยเขาจะหยอดให้เห็นชัดเลยว่าตัวแม่เนี่ยพยายามจะถามลูกชายเรื่อยเลยว่าแยบแยบลูกชายเรื่อยเลยว่าเอ้าไหนไม่ไม่เคยเห็นพาแฟนมาเลยทำไมรอบนี้พาแฟนมาได้ล่ะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยตามภาษาความแม่นะความแม่กับเอ่อตอนแรกๆผมก็มองเออทรงห่วงลูกชายหรือเปล่าเพราะว่าบ้านคนจีนนะถ้าใครเป็นคนจีนจะรู้ดีเลยผมไม่เป็นหรอกแต่ว่าผมมีเพื่อนคนจีนเยอะคือการที่จะเข้าไปเป็นสะใภ้บ้านคนจีนเนี่ยยากมากนะครับมีความเข้มงวดหลายอย่างนะความเป๊ะความนู่นความนี่ก็คือแม่ผัวเนี่ยก็ค่อนข้างจะแบบเคี่ยวพอสมควรนะบ้านคนจีนนะว่าคุณทำอะไรได้บ้างนู่นนี่นั่นเป๊ะแต่ว่าไอ้หนังสั้นเรื่องนี้มันกลายไปว่าแม่ไปไปบลัฟที่ลูกชายซะเยอะนะว่าเอ้ยเป็นยังไงเนี่ยนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บฉากก็จะตัดกลับมาที่ห้องรับแขกทุกคนก็เดินเข้ามาในห้องรับแขกเนี่ยตัวของลูกชายก็จะบอกพ่อกับแม่เลยว่าเออจริงๆอ่ะตอนแรกกะว่าจะให้แฟนอ่ะมาอยู่ ยาวๆนะเป็นช่วง weekend อะไรแบบนี้จะได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่จะได้รู้จักกันอุตส่าห์พามาเปิดตัวแล้ว swag ของลูกชายมันจะเป็นแนวเด็กรุ่นใหม่เลยมันจะไม่ใช่เป็นแนวแบบ ถ้ามึงนึกภาพถึงแบบหนังจีนหนังจีนแนวคุณชายสี่อะไรเงี้ยเออลูกชายเขาก็จะแบบนอบน้อมนิดนึงจะแบบ เอออาป้าอาม้าอะไรเงี้ยนึกภาพป่ะไอ้นี่ก็จะทรงแบบเด็กวัยรุ่นสมัยใหม่อ่ะ เล่นโทรศัพท์มือถืออะไรแบบเนี้ยใช้เทคโนโลยีต่างๆนานา ซึ่งก็เขาก็จะบอกพ่อกับแม่เขาว่าเออแฟนเขาอะ อยู่ได้ไม่หลายวันนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องกลับไปทำงานต่อแล้วเนี่ยเออมันจำเป็นจริงๆอะไรก็ว่าไปก็จะมาค้างแค่คืนเดียวหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีฉากที่เขา จะต้องไปช่วยพ่อทำอาหารอ่าทาง ว่าที่ลูกสะใภ้เนี่ยนางเอกของเรื่องเนี่ยเขาก็พยายามที่จะมาอ่ะเดี๋ยวหนูไปช่วยเองค่ะ อารมณ์ทำคะแนนนึกออกไหมก็จะต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแต่ว่าเออทางแฟนเนี่ย เจ้าตัวลูกชายเนี่ยก็รีบลุกขึ้นมาเลยแล้วก็บอกพ่อแม่เฮ้ยเดี๋ยวผมทำเองเธอเธอเป็นแขกนะเธอนั่งรอดีกว่าอ่ะก็ไม่เป็นไร ก็นั่งรอเสร็จจังหวะที่ทั้งสองคนก็แยกคู่กันถูกไหมตัวผู้ชายลูกชายเจ้าลูกชายเนี่ยก็ไปช่วยคุณพ่อทำอาหารใช่ไหมตัวแม่เนี่ยก็มาอยู่กับว่าที่ลูกสะใภ้ก็นั่งคุยกันที่โซฟา แม่เนี่ยก็ยิงคำถามเลยว่าเนี่ยเธอ เธออยู่กับลูกฉันน่ะคบกับลูกฉันน่ะมานานหรือยัง ตัวนางเอกเนี่ยก็บอกว่าก็ประมาณคบกันมาประมาณสามปีแล้วนะคะแต่ว่า ก็ช่วงนี้ก็เดี๋ยวแบบพยายามเหมือนจะเริ่มมาอยู่ด้วยกันแบบคบกันมานานแล้วอะไรแบบเนี้ย คุณแม่เนี่ยก็ทำหน้าตกใจมาหืมสามปีเลยเหรอ ลูกสะใภ้ก็เลยถามกลับว่าคุณแม่มีความกังวลอะไรหรือเปล่าคะหรือว่ามัน มันเร็วไปเหรอหรือยังไงหรือหรือแม่ห่วงลูกหรืออะไรก็บอกมา แม่บอกไม่ใช่ที่แม่กังวลเนี่ยมันคือ เธอมาเธอเห็นอะไรในตัวเขาอะเขาไม่น่าจะเหมาะกับเธอขนาดนั้นนะคือประมาณว่าแม่มองว่าลูกชายตัวเองหลวยถ้วยเว้ยลูกชายแบบไม่น่าจะแบบอยู่กับใครได้นานอะไรแนวๆนี้นะจริงๆก็ wording มันเยอะกว่านี้ถ้าใครอยากดูละเอียดก็ไปดูตัวต้นฉบับนะ หลังจากนั้นเนี่ย ตัวลูกสะใภ้ก็เริ่มสงสัยว่าเอ๊ะทำไม พ่อแม่บ้านนี้ดูเอ่อไม่ค่อยภาคภูมิใจในตัวลูกชายดูมีความสงสัยตลอดเวลาค่อนข้างจะแบบไม่มั่นใจอ่ะเออว่าลูกกูจะได้เรื่องหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย แล้วก็รู้สึกเป็นห่วงด้วยซ้ำว่า เออเดี๋ยวเธอมาอยู่กับลูกฉันนะเธอจะลำบากนะเออทรงนั้นเลยเออเพิ่งเคยเห็นนะแม่ผัวพ่อผัวเป็นห่วงลูกสะใภ้เหี้ย เสร็จแล้วก็มาถึงฉากโต๊ะอาหารนี่สำคัญมากเพราะว่าผมมั่นใจว่า ในเรื่องของความเป็นธรรมเนียมจีนน่ะแล้วก็ยิ่งเป็นวันปีใหม่จีนน่ะโต๊ะอาหารมันคือเมนเลยมันคือเมนของหัวใจของเรื่องราวแน่ๆนี่ผมตั้งใจดูมากเลยนะ พอมาที่ฉากโต๊ะอาหารเสร็จอ่ะทุกคนก็ยกอาหารมาเสิร์ฟก็กินข้าวกันคุณจะเห็นเลยว่าตัวนางเอกของเรื่องหรือว่าที่ลูกสะใภ้เนี่ยเขา ใส่ใจ และรักและเป็นห่วงไอ้เจ้าลูกชายคนนี้มาก เออแฟนของเขาเนี่ยมากๆคอยตักอาหารให้ใช้ตะเกียบอะไรเงี้ยแล้วไอ้ลูกชายคนเนี้ย ก็อย่างที่ผมบอกสแวักมันเป็นเด็กเด็กแบบเด็กรุ่นใหม่อ่ะ มันก็จะนั่งกินแบบไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใช้มือเขาใช้ตะเกียบกันก็จะใช้มือหยิบนะถูกไหมแฟนก็จะคอยดูว่าเธอใช้ตะเกียบสิอะไรอย่างเงี้ยมันไม่สุภาพนะแต่แล้วแม่ก็พูดขึ้นมา แม่ก็พูดขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยเออ เออถามว่าเอ้ยเธอสองคนพักอาศัยที่ไหนกันหรอเออตอนที่คบกันอะไรแบบเนี้ยทางตัวผู้หญิงก็ยังไม่ได้ตอบอะไรนะแล้วก็ผู้ชายเนี่ย ลูกเจ้าลูกชายของเขาเนี่ยก็พูดโพร่งออกมาให้แม่ฟังเลยว่าอ๋อผมอยู่บ้านแฟนครับ <laughs> ก็ พ่อกับแม่ก็มองหน้ากันเลยผมเข้าใจนะว่าพอยต์นี่มันเป็นเหมือนเรื่องเสียหน้านิดนึงนะเออแบบเอ้าทำไมลูกชายกูไปอยู่บ้านผู้หญิงวะอะไรเงี้ยเออแบบมึงดูเหลาเหย่จังเลยนะแบบดูไม่ได้เรื่องอ่ะเสร็จแล้วเขาก็เริ่มเลยนะพ่อกับแม่ไว้ทำไมแกทำงานมาตั้งนานแล้วทำไมไม่มีที่อยู่ของตัวเองล่ะทำไมถึงไปอยู่กับเขานู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยแล้วอนาคตจะเป็นยังไงคือก็มองในแนวผู้ใหญ่นะว่ามึงไม่มีอนาคตนะเนี่ยมึงต้องไปอยู่บ้านของผู้หญิงเนี่ยอะไรแบบเนี้ย ผู้ชายก็โวยวายเถียงขึ้นมาบอกแม่พ่อผมก็ทำงานหนักนะแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาอะไรแบบเนี้ยคือเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรเลยนะในยุคสมัยนี้อะไรเงี้ยผู้หญิงก็ช่วยนะครับก็บอกประมาณว่าก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเอออยู่บ้านหนูก็สบายดีนะคะอะไรแบบประมาณนี้แบบไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะเราก็รักกันดีแล้วก็ ทางพ่อแม่เนี่ยเขาก็ส่งมีนิ่งให้เห็นเลยว่าเออลูกลูกกูเนี่ยมันไม่ได้เรื่องหรอกกูเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเนี่ยมันไม่ได้ความอะไรหรอกแล้วก็จะให้มันเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยมันทำไม่ได้หรอกอะไรแบบเนี้ยคือเธอมั่นใจนะว่าเธอจะแต่งงานแล้วใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับ ลูกชายฉันไปจริงๆอ่ะเธอคิดดูดีๆนะอะไรแบบนี้ผู้หญิงเนี่ยก็ยืนกรานนะครับว่า หนูไม่ต้องการให้เขาเปลี่ยนแปลงอะไรหรอกค่ะเพราะว่าหนูรักในสิ่งที่เขาเป็นค่ะเขาจะเป็นยังไงก็เป็นสิ่งที่หนูรักมาตั้งแต่แรกแล้วไอ้ตัวลูกชายเนี่ยก็โมโหเลยนะแบบจะให้ผมเปลี่ยนอะไรล่ะผมก็ดีของผมอยู่แล้วนะเออแนวแนวนี้ก็มันจะมีความวัยรุ่นอ่ะคุณจะเห็นเลยว่าเออเป็นแนวแบบ เด็ก spoil อ่ะเด็กถูก spoil มาอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ถึงขั้นที่ใช้เสียอะไรแบบนั้นนะก็โมโหแล้วก็ลุกผมอิ่มแล้วแล้วก็ลุกออกจากโต๊ะไปเลยซึ่งก็ จริงเป็นเรื่องใหญ่นะตัวพ่อก็โมโหตบโต๊ะเลยนะบอกปล่อยมันไปมันจะไปไหนก็ไปอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ทั้งสามคนพ่อแม่แล้วก็ว่าที่ลูกสะใภ้เนี่ยก็เลยนั่งดูพลุวันปีใหม่ด้วยกันโดยไร้เงาของลูกชายของเขานะครับ วันรุ่งขึ้นก็เป็นวันที่ สองคู่รักนี้ก็ต้องไปส่ง แฟนของเขาเพื่อจะไปทำธุระที่กล่าวไว้ตอนแรกนะครับ ก็ไปที่เหมือนเรียกเหมือนรถแท็กซี่อ่ะเออขึ้นไปเสร็จ ผู้ชายก็พูดขึ้นมาเลยว่าเธอถูกพ่อแม่ของฉันล้างสมองหรือเปล่าเนี่ย ฮะเธอถูกพ่อแม่ของฉันล้างสมองหรือเปล่าเธอมองมีมุมมองแบบที่เปลี่ยนไปกับฉันหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย ทางผู้หญิงก็ยืนยันไม่แบบเพราะฉันเข้าใจว่าพ่อแม่ของคุณเนี่ยรักคุณนะ เออเขาต้องการที่จะแบบให้คุณต้องการให้คุณประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นไปทางที่ดีพวกเขาเป็นห่วงคุณ ทีนี้เนี่ยฉันเข้าใจดีว่าคุณเป็นยังไงแล้วก็เรารักในสิ่งที่เราเป็นกันประมาณนี้ แต่ผู้ชายคนนี้ก็ยังคลางแคลงใจยังไม่มั่นใจพอจังหวะที่ผู้หญิงขึ้นรถเนี่ยผู้หญิงคนนี้เขาหอมแก้มจุ๊บแก้มแฟนของเขาก่อนขึ้นรถแล้วก็บอกว่าอีก สองสาม วันเจอกันใหม่นะหรืออะไรอย่างงี้ประมาณนี้ ผู้ชายเนี่ยก็เริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วก็บอกนี่มันเป็นการจูบลาหรือเปล่าเธอกำลังทิ้งฉันไปใช่ไหมพ่อกับแม่ของฉันบอกให้เธอทอดทิ้งฉันใช่ไหม แล้วก็เริ่มมีอาการววิตกขึ้นมาแล้วก็เลยวิ่งตามรถไว้เพื่อนๆแล้วก็ตะโกนบอกว่าถ้าเธออยากให้ฉันเปลี่ยนอะไรอ่ะฉันเปลี่ยนได้นะฉันสัญญาฉันขอหกเดือน พอยต์อยู่ตรงนี้หกเดือนมันคือเวลาของการ develop ครั้งสุดท้ายก่อนที่เกมจะ launch นึกออกไหม ฉันขอเวลาอีกหกเดือนฉันจะยอมเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้ เพื่อที่จะเป็นสิ่งที่เธอต้องการนะอะไรเงี้ยฉันรักเธอมากเลยนะฉันยอมเพื่อเธอได้อะ รถแท็กซี่มันก็ชะลอใช่ไหมผู้หญิงอ่ะก็โผล่หัวออกมาแล้วก็พูดบอกว่า เธอจะบ้าเหรอไม่ต้องวิ่งตามแล้วกลับบ้านไป เธอไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งนั้นจะให้พูดกี่รอบเนี่ยว่าฉันรักในสิ่งที่เธอเป็นอยู่แล้วไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อฉัน แต่ทางผู้ชายก็บอกฉันยืนกรานว่าฉันจะเป็นสิ่งที่ดีขึ้นฉันจะเป็นสิ่งที่ดีขึ้นที่สุดให้ได้เพื่อที่จะได้ คุ้มค่ากับความรักของเธอประมาณนี้นะหลังจากนั้นภาพก็ตัดฉากไปเป็นตัวผู้หญิงคนนี้ เดินลงจากเรือแล้วก็มาที่เกาะซึ่งมันจะเชื่อมกับตอนแรกนะมันน่าจะไม่ได้เกี่ยวกับการนั่งแท็กซี่ไปอะไรหรอกคือเขาแค่เหมือนจะเล่าซีนให้เห็นเฉยๆนะครับ แล้วก็มันจะไปเชื่อมต่อจากตอนแรกที่นั่งเรือมาที่เกาะใช่ไหม ผู้หญิงคนนี้ก็ลงจากเกาะไปแล้วก็เดินไปเรื่อยๆเข้าไปเป็นเหมือนถ้ำในถ้ำเนี่ยมันมีการก่อกองไฟเล็กๆอยู่แล้วแล้วก็ มีเต็นท์เล็กๆเว้ย แล้วเราก็จะได้เห็นลิงน้อยก็จะมีลิงน้อยตัวนึงยืนอยู่เหมือนรออยู่แล้วก็แบบอ้าวคนนี้มาอีกแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ผู้หญิงคนนี้ก็ลากเหมือนกระเป๋ามาด้วยนะครับลากกระเป๋าอะไรมาแล้วก็บอกอ่ะฉันเอาน้ำเอาอาหารมาให้เพิ่มนะเจ้าลิงน้อยแล้วผู้หญิงคนนี้ก็เรียกลิงตัวนี้ว่าที่รักเว้ยเพื่อนๆเห็นอะไรไหม เรียกลิงตัวนี้ว่าที่รักนะครับแล้วก็พูดกับลิงตัวนี้ว่า มันก็ผ่านมาหลายปีแล้วนะ ที่เธอพยายามจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นน่ะ ฉันก็บอกแล้วไง ว่าเธอไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วพวกเรากลับบ้านกันเถอะ แล้วภาพยนตร์สั้นนี้ก็ตัดจบไปแล้วขึ้นประโยคประโยคหนึ่งขึ้นมานะครับ Time constant flow and infinite length yet my unwavering heart it will never change ความหมายก็คือการเวลานั้นไหลไปไม่มีที่สิ้นสุด แต่หัวใจของฉันยังมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง เฮีย คือตอนแรกอะผมยังไม่ค่อยเข้าใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่าเออเขาหมายถึงอะไรแต่แค่แบบ เออรู้สึกนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยก็ มามาศึกษาเพิ่มเติมนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาตีความกันต่อในหนังสั้นเรื่องนี้ให้เพื่อนๆ ได้อินกันมากกว่านี้นะครับ อย่างที่เราเห็นตัวละครจะมีแค่สี่ตัวก็คือตัว ตัวแฟนหนุ่ม แฟนสาวแล้วก็พ่อแม่ถูกไหม ถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ย ตัวพ่อกับแม่เนี่ย มันหมายถึงว่าเขาคือนายทุนนั่นเองหรือทางจีนมันคือ Tencent แล้วก็ NetEase นะเขาเขาออกทุนส่วนหนึ่งให้กับค่ายเกมนี้นะ คือนายทุนนึกภาพออกไหมพ่อแม่คือนายทุนที่เป็นห่วงอ่ะเกมมึงจะขายได้ไหมเนี่ยมึงทำถึงไหนแล้วนะนู่นนี่นั่นเขาถ่ายให้ดูเลยว่าพ่อกูโดนนายทุนจู้จี้มากแล้วก็นายทุนไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวกูด้วยคุณดูอีกรอบก็ได้แล้วคุณลองจินตนาการเลยว่าพ่อแม่เออเหมือนแบบรับบทเหมือนเป็นนายทุนของเกมนี้นะครับส่วนตัวลูกชาย คือ Game Science หรือผู้พัฒนาเกมนี้นั่นเองนะครับตัวลูกชายเนี่ยก็เป็นตัวแทนของ Game Science นะครับที่เอ่อประมาณว่า มั่นใจตัวเองแล้วก็รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ค่อนข้างจะมีความมั่นใจตัวเองสูงนะครับส่วนทาง แฟนสาวเนี่ยก็คือพวกเราผู้เล่น แฟนๆที่ตั้งตารอนะครับหนังสั้นอันเนี้ยที่ผมพูดไว้เลยว่ามันเป็นจดหมายรักเว้ยเพราะอะไร ถ้าคุณดูดีๆคุณจะเห็นเลยว่า ตัวแฟนของ ผู้ชายคนเนี้ย หรือพูดง่ายๆเป็นตัวแทนของพวกเรา ผู้เล่นเกมที่เฝ้าตั้งตารอเนี่ย เรารักเขาตั้งแต่แรกเห็นแล้ว เรารักเราเชื่อใจแล้วเราเฝ้ารอผลงานของเขาเนี่ย มาตั้งแต่แรกแล้วโดยเขาไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรโดยที่รักในสิ่งที่เขาเป็นอยู่แล้ว ตรงนี้คือบอกอะไรครับ มันเป็นการ เสียดสีในวงการเกมเกมอื่นไงที่ มึงเดี๋ยวมึงเปลี่ยนนู่นมึงเปลี่ยนนี่จนมีปัญหาโดยอะไรครับโดยที่มึงไม่ฟังแฟนเกมเลย แฟนเกมเป็นคนที่รักในตัวมึงและอยู่เคียงข้างมึงมาตลอดแต่มึงไม่ฟังมึงไปฟังคนอื่น แต่เขาบอกว่า Game Science เนี่ย รู้ดีว่าแฟนๆรักในสิ่งที่เขาเป็นมาแค่ไหนเว้ย และถึงแม้ในตอนแรกเนี่ยเขาจะยืนยันที่จะไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองใช่ไหมเพราะว่าทางผู้พัฒนาก็บอกว่าเฮ้ยมันแก้ตรงนู้นแก้ตรงนี้มันดีขึ้นสิอะไรแบบเนี้ย แต่ด้วยความที่เขาก็รัก ในแฟนเกมของเขาเหมือนกันเว้ย เลยยอมทุกอย่าง ยอมทำทุกอย่างที่ อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นเหมือนคนคนหนึ่งที่รัก ผู้หญิงคนหนึ่งมากๆแล้วก็ ยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ให้เป็นสิ่งที่ มันคู่ควรกับความรักที่อีกฝ่ายมอบให้ คุณรู้ไหมว่ามันมันเป็นสิ่งวิเศษแค่ไหนที่ชีวิตหนึ่งอ่ะเราจะได้เจอคนที่รักในสิ่งที่เราเป็น กับ พยายามเปลี่ยนแปลงให้คุ้มค่ากับความรักนั้น มันเป็นการสอดคล้องกันของความสมบูรณ์ของ ความรักที่หาได้ยากมากบนโลกความเป็นจริงนะ คุณจำไว้นะถ้าคุณมีคนรักแล้วก็ เขารักทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเป็นเลยหรือเขาพยายามจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ เป็นไปตามที่ คู่ควรกับคุณน่ะโอ้โหนี่มันเป็นแบบพรจากฟ้าเลยนะ ภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้บอกแบบนั้นเลยว่าฝั่งหญิงเนี่ย ไม่ต้องการให้เปลี่ยนแปลงอะไรกูรักของกูรักมึงแบบนี้อยู่แล้วฝ่ายชายสามารถยอมเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างได้ อืม ก็คือนั่นแหละมันเป็น message จาก Game Science นะว่าเออ มึงไม่ต้องห่วงกูทำทุกสิ่งทุกอย่างภายในหกเดือนนี้เพื่อให้เป็นสิ่งที่คุ้มค่ากับความ กับความรักที่ทุกๆคนมีต่อเกมของเขาเว้ย แล้วก็ฉากสุดท้ายที่เป็นถ้ำที่มีลิงใช่ไหมคุณก็จะเห็นลิงลิงตัวนั้นก็นั่นแหละเป็นตัวแทนของ Game Science นะครับผมซึ่ง พวกเราแฟนๆเนี่ย ก็พูดไงบอกว่ามันผ่านมาหลายปีแล้วนะ คุณไม่ต้องเปลี่ยนอะไรต่อไปแล้วพอแล้ว กลับบ้านกันเถอะแล้วก็ ไปเราไปเล่นเกมกัน ในประวัติศาสตร์ของการสร้างเกมมาขายบนโลกใบนี้เนี่ยมันมีเรื่องราวดราม่าเรื่องราวแบบ แฟนๆทะเลาะกับผู้พัฒนาอะไรแล้วก็ผู้พัฒนาที่ดีกับแฟนๆประวัติศาสตร์พวกนี้แม่งมีมาอย่างยาวนานนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าน้อยบริษัทมากที่จะใส่ใจแล้วก็รักแฟนๆแบบที่เขาพยายามจะสื่อนะ ซึ่งผมก็ไม่ได้บอกนะว่าต้องฟันธงว่านี่คือเป็นแบบเรื่องจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งการตลาดก็ได้แต่ว่า ถ้ามันเป็นการตลาด แต่เขาทำในสิ่งที่แฟนๆมีความสุขจริงคุณเล่นเกมคุณสนุกจริงแล้วก็คุณจ่ายเงินไปเขาได้กำไรทุกอย่าง win-win ผมว่าแค่นี้ก็ perfect แล้วครับ นะครับสำหรับการที่เราเป็นผู้บริโภคคนหนึ่งนะผมว่ามันก็เพียงพอแล้วอ่ะคุณต้องการอะไรมากกว่านี้วะ ดังนั้นสุดท้ายก่อนปิดคลิปนะครับมันก็มีประโยคนึงซึ่งเขาแปะไว้ใน description ของเขานะครับ แปลเป็นไทยก็คือดินแดนอันกว้างใหญ่ ที่ข้าพเจ้าได้เสี่ยงภัยเพื่อท่าน ไม่แน่ใจว่าจะไร้ผลหรือไม่ทุกก้าวย่างไม่ได้มาเพราะโชคช่วยแต่ถักทอขึ้นในโซ่แห่งโชคชะตาถ้อยคำแห่งปัญญา ที่แสวงหาศรัทธามักถูกบิดเบือนด้วยจิตใจที่สงสัยสำหรับจิตวิญญาณที่เหมือนกันข้าพเจ้าให้ทั้งหมดแก่ท่าน ชะตากรรมของพวกเราจะผูกกันในไม่ช้า เป็นประโยคจากบทที่แปดของ Journey to the West หรือนวนิยายไซอิ๋วนั่นเองนะครับผมคือผมไม่รู้ว่าอะไรจริงไม่จริงหรอกแต่ว่าแม่งสัมผัสได้ถึงการใส่ใจนะครับถึงแม้มันจะเป็นการตลาดแบบที่บอก คือมึงต้องใส่ใจขนาดไหนอ่ะมึงถึงจะมาทำเรื่องพวกนี้ซึ่งอันนี้ไม่ได้โชว์ gameplay เลยเลยนะ เป็นบริษัทอื่นไม่ทำอะไรมากโชว์ gameplay หรือว่าโชว์อะไรที่ดึงดูดให้มึงเสียตังค์อ่ะมึงคิดว่าหนังสั้นเรื่องนี้ไม่ต้องใช้งบประมาณอ่ะ นึกออกปะ เพราะฉะนั้นก็ อยากให้ทุกคนมั่นใจว่าโอเค สองพัน บาทที่คุณจะจ่ายให้เขาเนี่ย คุณได้อะไรกลับมาบ้างเว้ย โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับหนังสั้น Chinese New Year Short Film ของ Game Science จดหมายบอกรัก จากค่ายเกมที่รักเรานะครับผมสำหรับวันนี้ TALK Control ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สนับสนุนกันง่ายๆโดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทางด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ อย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดี ขับรถอย่างระมัดระวังด้วยนะครับ ดูหนังเล่นเกมดูซีรีส์อย่างมีความสุขนะครับผมสำหรับวันนี้ TALK Control ขอไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไป บ๊ายบายครับ